สวัสดีค่ะ เฮ้กันหลายหลังเนี่ยอีกแล้ว
ใช้ ไว้เอาสิ
เคี้ยวข้าวหยุบหยุบหยุบดูโทรทัศน์ไปด้วย
มาหาต่อข้า
วันนี้วันที่ 8
ข้าต้องสลับตัวแกล้งตายไปไม่รู้กี่รอบ
สิงหาคม 2566
เพื่อที่พลังอำนาจในสูตรในกายจะออกมา
อ้ำ
ขอบคุณท่านมากพระดาสูร
มื้อเย็นนะคะเนี่ย มื้อเย็น
ที่ท่านต้องมาลำบากเพื่อข้ามากขนาดนี้
พ่อดูละครด้วย
แล้วพรุ่งนี้
แล้วก็กินข้าวไปด้วย
เราจะเอายังไงกับไอ้นกปีกหักตนนั้นดีล่ะพี่ข้า ไอ้บูชาเอ้ยไอ้อสูร จิตใจเจ้าอำมหิตได้ถึงเพียงนี้แล้ว
มีต้มจืดแครอท
เสียแรง
มะระ
ที่เคยสู้เคียงข้างทวยเทพมาตลอดเจ้าไม่ได้ซึมซับพลังคุณความดีหรือจิตใจบริสุทธิ์ไปเลยหรือไง
ปลานึ่งแล้วก็ไข่ตุ๋นหมดชามแล้ว ก็มีส้มตำนะคะ เดี๋ยวลูกคนที่3จะมากินข้าวกับพ่อนะคะ <laughs> ยิ้มหวานด้วย
คนไร้ปีก ก็เหมือนนักรบไร้เกราะกำบัง
ยิ้มหวานด้วย
เราสองพี่น้อง มาใช้พลังจากกายเทพตนนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่า
ข้าวสารเนี่ย ข้าวสารหมดยัง ข้าวหอมมะลิ น่าเกลียด โลตัส เซ็นทรัลเหรอ
ท่านสุบรรณ ท่านสุบรรณ ท่านสุบรรณกำลังตกอยู่ในอันตราย ข้าต้องไปช่วย เดี๋ยวก่อน ด้วยจัตุรัสจันทราและอัญมณีโลหิตผนึกพลังกัน เราจะสามารถต่อสู้กับอสูรได้ งานนี้ข้าจัดการเอง เจ้าไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวก่อนเวลาท่านต้องหยุดเป็นห่วงเรื่องศักดิ์ศรีของท่าน และรบเพียงลำพัง ข้าคิดดีแล้ว ข้ารู้แก่ใจ ว่าเมื่อใดที่นางตื่นจากหลับไหล นางคงอยากพบข้าเป็นคนแรก และหากข้าไม่กลับ การเสียสละครั้งนี้ของข้า จะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่ข้าจะมอบให้กับเจ้า และนาง ได้มีชีวิตตามใจที่ต้องการ เพราะนางเสียสละเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว ฝากดูแลหัวใจของข้าด้วยนะ นรสิงห์
ถึงเวลาแล้ว ที่ข้าจะจัดระเบียบโลกใบนี้เสียใหม่ ด้วยพลังแห่งกาลี พร้อมทั้งสองอสูร ที่จะเสริมพลังให้กับข้า ไร้เทียมทาน
ด้วยอำนาจแห่งประตูโลก ข้า ขอใช้โลหิตเทวะเป็นเครื่องสังเวย เรียกจอมอสูรพันหน้า ไม่ว่ามันเป็นผู้ใด
มา
จงดลใจให้มันปรากฏกาย
ไก่จ้อ
ออกมาสู้ศึกครั้งนี้กับข้า
ใกล้หมดละ
อืม
ไก่จ้อใกล้หมดละ
ฉันกล้านะ ไอ้วราหะ บังอาจส่งจิตท้าประลองข้า ท่านพี่ ข้าขอไปสังหารมันด้วยตนเองเพื่อตอบแทนบุญคุณที่ท่านช่วยปลุกพลังของข้าขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ใช่ศึกของเจ้า ข้าอยากเด็ดหัวหมูป่า มาประดับผนัง
อืม
และถลกหนังของมันมาทำธง
อืม
เพื่อให้ข้าได้เหยียบย่
หมูหยองหมดแล้วเหรอ
อืม
ำเพื่อล้างแค้นให้หิรัญญากษัตริย์พ่อของข้า
เซเว่นก็มีขายนะ 20 บาทเอง
ที่ไอ้วราหะ มันจับขังอยู่ในประตูโลกาด้วยมือของข้าเอง
ดี ไปพิสูจน์พลังของเจ้าให้ข้าเห็น ส่วนข้า
ไม่ได้เลย ถ่ายเอกสารนั้นมาเนี่ย
เปิดหัวที่ดื้อดึงของเจ้าพระคเนศวร
ขายแล้วเซ็นแล้วเห็นเมื่อวานแล้ว
ทำมาเอายัง
ฮะ
ทำมาเอายัง
ไม่เห็นมีใครมาเอาเลย
ที่สุดรัศมีต่อเอง
อืม
มาแล้ว เจ้าสมฐานะ ในที่สุด เจ้าก็ได้เห็นหน้าที่แท้จริงของข้า นี่มันชุดรบของสักยะ ที่ข้าเคยสังหาร และฝังกลบไว้ในประตูกันพร้อมกับพ่อของเจ้าท่านกาลีสเมธา ที่นำชุดรบนี้กลับมาให้ข้าได้ใช้สังหารเจ้า นี่ ข้าก็อยากรู้เหมือน ว่าครั้งนี้เจ้าจะรอดชีวิตไปได้อีกหรือไม่
<laughs> ว้าว
นี่เจ้า บังอาจพลังท่านพระเยซูผู้ยิ่งใหญ่
พ่อจ๋า
สามารถเก็บไว้ในกายเจ้าอย่างนั้นหรือ
<laughs>
ด้วยฝีของข้าเอง
ใกล้จบคลิปแล้ว จะบัตรมาเพื่อ
ต่อให้สายฟ้ากับงูผีก็ไม่อาจทำลาย
ขอบคุณ FC นะคะที่มารับชม
ต่อให้เจ้าจะปล่อยสายฟูรา
<laughs>
ที่จะสังหารพ่อข้า
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ สุขลอตเตอรี่นะคะ
กี่พัน ก็ไม่อาจสังหารข้าได้
แล้วก็
<laughs> ใกล้ละ พ่อกินข้าวจะหมดชามแล้ว เก่งจังเลย <laughs> อืม <laughs>
เนี่ย
นะ แม่กินข้าวตอนแม่กินอะไรขนมจีบป่ะตอนบ่ายๆอ่ะบ่ายสามเลยไม่หิว
กิน ไอ้ขนม น้ำตาล
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ พ่ออ้ำแล้วหมดชามเลย